สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในส่วนของการทดสอบวัดผลสำริดนะคะทางการเรียนรู้ในรายวิชาสุขศึกษานะคะของนักเรียนชั้นมระถมศึกษาปีที่1นนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่3าม บทที่2เรื่องอาการเจ็บป่วยที่ควรรู้นะคะซึ่งข้อสอบนะคะก็จะมีด้วยการ10ข้อนะคะนักเรียนแบบทดสอบจะเป็นแบบทดสอบปรนัยคําชี้แจงนะคะให้นักเรียนเลือกคําตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะเพียงข้อเดียวทําลงในสมุดนะคะเหมือนเดิมเลยแต่ครูขอเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะในการ ทำข้อสอบนะคะก่อนที่เราจะมาเขียนคําตอบของข้อสอบนะคะด้านบนหัวกระดาษนะคะให้นักเรียนเขียนวันที่ชื่อหน่วยนะคะอย่างเช่นหน่วยการเรียนรู้ที่3บทที่2เรื่องอาการเจ็บป่วยที่ควรรู้นะคะเนื่องจากบางครั้งนะคะนักเรียนก็จะมีการส่งข้อสอบย้อนหลังนะคะเนื่องจากถ้าเกิดนักเรียนไม่ได้ เขียนชื่อเรื่องหรือว่าเขียนหัวข้อมาให้ครูนะคะก็จะทําให้ยากต่อกันให้คะแนนนะคะแล้วก็การตรวจนะคะอาจเกิดข้อผิดพลาดได้นะคะฉะนั้นก็ขอฝากในส่วนของการเขียนชื่อหน่วยการเขียนวันที่นะคะข้อสอบนะคะก็จะเป็นข้อสอบ ที่ได้มาจากเนื้อหาการเรียนนะคะทั้งหมดเลยฉะนั้นครูเชื่อว,ว่านักเรียนทุกคนนะคะสามารถที่จะทําข้อสอบได้ทุกคนเลยนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังตั้งใจคิดตั้งใจวิเคราะห์นะคะทําเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะฉะนั้นคนที่พร้อมที่จะทําข้อสอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทําข้อสอบพร้อมๆกันเลยคะ่ะ ข้อที่หนึ่งอาการปวดท้องมีสาเหตุมาจากอะไรก็ไก่กินข้าวตรงเวลาขอไข่กินอาหารรสเผ็ดจัดขอควายกินผักและผลไม้อาการปวดท้องมีสาเหตุมาจากอะไร กอไก่กินข้าวตรงเวลาขอไข่กินอาหารรสเผ็ดจัดคอควายกินผักและผละไม้ข้อที่สองข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคกอไก่รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ขอไข่อาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งขอควายออกกําลังกายอย่างสม่ำเสมอข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคกอไก่รับประทานอาหารไม่ตรงเวลาขอไข่อาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง คอควายออกกําลังกายอย่างสม่ำเสมอข้อที่สามสาเหตุสำคัญของอาการผื่นคันคือข้อใดกอไก่กินอาหารครบห้าหมู่ขอไข่วิ่งเล่นกับเพื่อนคอควายใส่เสื้อผ้าไม่สะอาด สาเหตุสำคัญของอาการผื่นคันคือข้อใดกอไก่กินอาหารครบห้ามูมขอไข่วิ่งเล่นกับเพื่อนคอควายใส่เสื้อผ้าไม่สะอาดข้อที่4อาการปวดศีรษะ กิดจากสาเหตุใดกอไก่กินอาหารไม่ตรงเวลาขอไข่กินอาหารรสเผ็ดจัดขอควายเครียดอาการปวดศีรษะเกิดจากสาเหตุใดกอไก่กินอาหารไม่ตรงเวลา ขอไข่กินอาหารรสเผ็ดจัดคอควายเครียดข้อที่5อาการใดอาจเกิดขึ้นหลังจากการหกล้มกอไก่มีไข่ขอไข่ฟกชำ้ำ คอควายปวดท้องอาการใดอาจเกิดขึ้นหลังจากการหกล้มกอไก่มีไข่ขอไข่ฟกช้ำคอควายปวดท้องข้อที่6ข้อใดไม่ใช่วิธีดูแลรักษา ผู้ที่มีอาการตัวร้อนกอไก่ดื่มน้ำเย็นมากๆขอไครเช็ดตัวด้วยน้ำอุ่นขอควายสวมเสื้อผ้าหนาๆข้อใดไม่ใช่วิธีดูแลรักษาผู้ที่มีอาการตัวร้อน กอไก่ดื่มน้ำเย็นมากๆขอไข่เช็ดตัวด้วยน้ำอุ่นขอควายสวมเสื้อผ้าหนาๆข้อที่7เราไม่ควรใช้สิ่งของในข้อใดร่วมกับผู้อื่นกอไก่ยาสีฟัน ขอไข่ผ้าเช็ดหน้าคอควายแชมพูสระผมเราไม่ควรใช้สิ่งของในข้อใดร่วมกับผู้อื่นกอไก่ยาสีฟันขอไข่ผ้าเช็ดหน้าคอควายแชมพูสระผมข้อที่8 เมื่อเกิดอาการปวดศีรษะควรปฏิบัติตนอย่างไรก็ไก่กินยาธาตุน้ำแดงขอไข่กินไอศครีมขอควายนอนพักผ่อนมากๆเมื่อเกิดอาการปวดศีรษะควรปฏิบัติตนอย่างไรก็ไก่ กินยาธาตุน้ำแดงขอไข่กินไอศครีมขอควายนอนพักผ่อนมากๆข้อที่9ถ้านักเรียนไม่สบายควรทำอย่างไรกอไก่บอกพ่อแม่ขอไข่ซื้อยามากินเอง ขอควายเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวถ้านักเรียนไม่สบายควรทำอย่างไรก็ไก่บอกพ่อแม่ขอไข่ซื้อยามากินเองคอควายเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวข้อที่สิบ เมื่อเกิดบาดแผลฟกช้ำควรปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่ใช้พลาสเตอร์ยาปิดที่แผลขอไข่ทายาสีฟันที่รอบๆอบแผลคอควายประคบแผลด้วยน้ำแข็งเมื่อเกิดบาดแผลฟกช้ำ ควรปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่ใช้พลาสเตอร์ยาปิดที่แผลขอไข่ทายาสีฟันที่รอบๆแผลขอควายประครบแผลด้วยน้ำแข็ง สำหรับวันนี้นะคะก็จบการทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะบทที่2เรื่องอาการเจ็บป่วยที่ควรรู้นะคะครูหวังว่านักเรียนจะได้คะแนนเต็มทุกคนเลยนะคะตั้งใจทำข้อสอบตั้งใจฟังตั้งใจคิดนะคะคิดวิเคราะห์แล้วก็ไม่ต้องรีบทำนะคะนักเรียนคุณครูรอตรวจคุณครูรอได้นะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะให้นักเรียนดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โรคโควิด1 9นะคะก็ยังระบาดหนักเหมือนเดิมนะคะฉะนั้นก่อนออกจากบ้านนะคะให้นักเรียนสวมใส่หนะ้ากากอนามัยนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงที่ผู้คนเยอะๆนะคะ และที่สำคัญดูแลตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอนะคะล้างมือบ่อยๆทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ปรุงสุกใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแคทก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเราค่อยเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคะ่ะบ๊ายบาย